สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการขยับปากขยับตานะคะ ด้วยโปรแกรม Adobe After Effects หรือ Ae นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการดูตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม Adobe After Effects นะคะ หรือว่า Ae นะคะ นี่เลยค่ะ มีตัว A กับตัว E นะคะ ก็เปิดขึ้นมาเนาะ หลังจากนั้นก็กด New Project ค่ะ New Project เพราะเราต้องการเริ่มการทำงานใหม่นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ หน้าต่างแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือจะเป็นหน้านะคะ หน้าตัวละครนะคะ ที่เราได้ทำการวาดไว้นะคะ แล้วก็อ่ะตัวละครหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโฟลเดอร์แล้วกันนะคะอ่ะนี่นะคะ ก็เลือกนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ที่เราจะต้องการใช้นะคะ แล้วก็ลากเข้ามาในโปรแกรมนะคะ ในแถบโปรแกรมฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ พอเราดึงไฟล์ที่เราต้องการใช้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการ New Composition นะคะ เพื่อเปิดการทำงานของเรานะคะอ่ะก็ตั้งระยะเวลาที่เราต้องการใช้นะคะ อาจจะใช้แค่ สาม วินาทีนะคะ สาม วินาที สี่ วินาที ห้า วินาทีนะคะ เอาเป็น ห้า วินาทีแล้วกันนะคะ ถ้าไม่พอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสอนตัดได้นะคะ ตัด Composition ได้นะคะโอเคอ่าพอได้ Composition เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าสีดำๆแบบนี้นะคะ จริงๆเราสามารถตั้งชื่อได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่ได้ตั้งนะคะ ก็คือสอนแค่ขยับพอเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ทำการนะคะ ดึงนะคะ รูปร่างเด็กผู้หญิงนะคะ ดึงน้องลงมาที่ส่วนของ layer ด้านล่างนะคะ ก็คือคลิกแล้วก็ลากน้องลงมาแบบนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็ทำการปรับสเกลน้องโดยการคลิกที่รูปภาพแล้วก็กด S นะคะ ก็จะมีค่าสเกลขึ้นมาแบบนี้ เราก็ทำการใช้เมาส์จี้ไปที่ตัวเลขนะคะ เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปรับขนาดนะคะ ตามความชอบได้เลยนะคะ พอปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกน้องไว้ก่อนนะคะ ป้องกันการเคลื่อนที่นะคะ เซฟไว้นะคะ เสร็จแล้วไปเลือกรูปร่างหน้าตาของน้องทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด หก รูปนะคะ ก็จะดึงลงมาแบบนี้นะคะ วางไว้ด้านบนเพื่อให้ใบหน้าของน้องเนี่ยอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ตรงนี้จัดวาง layer ให้ดีนะคะ จัดวางให้ดีนะ แล้วก็ปรับสเกลค่ะ พอลากออกมาแล้วจะเป็นภูมิสีน้ำสีเทาๆทั้งหมดนะคะ ก็กด S เหมือนเดิมค่ะ ปรับค่าสเกลให้น้อยลงนะคะ ให้รูปร่างหน้าตาของน้องเนี่ยอยู่บนใบหน้าได้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนั่นเองนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็กด S กลับนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะยังไม่เอาเมาส์ไปคลิกใดๆนะคะ ยังเป็นการคลุมดำอยู่นะคะ แล้วให้เลื่อน keyframe นะคะ เลื่อนอ่ะเลื่อน current time นะคะ current time ตรงนี้นะคะ ออกไปประมาณสัก สาม เฟรมนะคะ ก็คือกดปุ่ม page down นะคะ page down สาม ครั้งนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการกด alternate ค้างไว้ แล้วก็กดลอลิงค่ะ ก็จะเป็นการตัดนะคะ ตัดลงไปนะคะ แบบนี้อ่าขออนุญาตขยายนะคะ ขยายพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อการสะดวกนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาของน้องเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เราก็จะมาปรับค่าน้องนะคะ ก็คือปรับ position ให้น้องนะคะ position ตรงแล้วแต่ใบหน้าไม่ตรงบางทีในตอนที่เราวาดอะค่ะอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรวิธีการก็คือคุมทั้งหมดนะคะ เราก็เลื่อนออกมาก่อนนะคะ เราจะเอาอันแรกนะคะเป็นหลักนะคะอ่ะสังเกตเห็นไหมว่าถ้า current time อยู่หน้าสุดเนี่ยก็จะเห็นแค่อันเดียวนะคะ อันนี้ก็จะทับกันอยู่ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆน้องก็จะไม่มีดวงตาไม่มีจมูกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับกันนะคะ ก็เอา current time ไว้หน้าสุดแบบนี้นะคะ ถูกแล้วเราก็เลื่อนอันที่สองเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นค่ะเลื่อนลูกศรลงค่ะ ใช้วิธีการสังเกตเอานะคะ สังเกตตรงจมูกนะคะ ถ้าของของแพรเองนะคะ ก็จะเป็นอ่าสังเกตนะคะ เห็นไหมจมูกก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอ่าพออันที่สองเรียบร้อยแล้วเราก็เอาอันที่สองถอยหลังกลับไปแล้วอันที่สามถอยหลังกลับมาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อันที่สามตรงแล้ว อันที่ห้านิดนึง
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการต่อ composition เอ่อต่อไฟล์นะคะ ให้มันต่อเนื่องกันนะคะ ก็วิธีการไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เลื่อนไปแบบนี้นะคะ ต่อต่อกันเป็นขั้นบันไดนะคะ เป็นขั้นบันไดค่ะขั้นบันไดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลองกด space bar เล่นค่ะอ่าน้องมีการพูดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ลองเลื่อนดูค่ะทีนี้นะคะอยากให้พื้นที่การทำงานมันน้อยลงนะคะ ก็จะทำการเลื่อนอ่ะ work area end นะคะ เข้ามานะคะ ก็จะอยู่นู่นเลยค่ะ สุดซอยนะคะ เราก็ใช้ตัวเลื่อนของเราเลื่อนไปสุดซอยนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ ตอนเลื่อนนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ระวังเขาจะมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ ให้เอาเมาส์ไปคลิกตรงสีฟ้าแบบนี้นะคะ จะมาจะมาแค่ข้างเดียวนะคะ ถ้าคลิกตรงกลางก็คือจะมาทั้งหมดแบบนี้นะคะอ่ะเราก็จะเลื่อนมาประมาณนี้นะคะลองกด space bar อีกหนึ่งครั้งเพื่อเล่นดูนะคะอ่ะก็จะมีการกระพริบตาแล้วนะคะ แต่ว่าคนเราไม่ได้กระพริบตาบ่อยขนาดนี้นะคะ เราก็จะทำการเพิ่มให้อีกนิดหนึ่งนะคะ ก็จะก๊อปนะคะ อันที่ไม่ได้กระพริบตานะคะ ก็คือของแพรจะเป็นอันที่เจ็ด อันที่หก อันที่ห้า แล้วก็อันที่สองนะคะ ที่เหลือจะสี่กับสามเนี่ยจะเป็นกำลังกระพริบตา แล้วก็กระพริบตานั่นเองนะคะ แล้วก็พอเราเลือกได้แล้วนะคะ ก็ Ctrl C Ctrl V นะคะ วิธีการเลือกให้เป็นข้ามแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ ใช้คีย์ลัดปกติโดยทั่วไปนะคะ ก็คือคลิกหนึ่งครั้งนะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกอันที่สอง อันที่สาม แล้วก็อันที่สี่ กด Ctrl C Ctrl V ค่ะ ก็จะมาอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนอันที่เจ็ดลงมาต่ออันที่สอง ต่อแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนค่ะ ต่อเหมือนเดิม แบบนี้เลย นะคะ ทำการปรับ work area N นะคะ ถอยออกมา เราก็ลองกด space bar เล่น อ่า ดูเป็นธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราทำการต่อนะคะ ใบหน้าของเราเนี่ย ดูให้มันสมจริงมากที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด composition ให้เหลือเท่าที่เราใช้นะคะ วิธีการค่ะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ work area เห็นไหมคะ พอชี้จะมีคำว่า work area ขึ้น คลิกขวาหนึ่งครั้งค่ะ ใช้คำสั่งในการตัด composition นะคะ ก็คือ trim comp to work area นะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า เราลองกด space bar ดูค่ะ จะไม่มีพื้นที่เหลือด้านหลังเลยนะคะ จะไม่มีพื้นที่เหลือด้านหลังเลยนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อย อันนี้จะได้ตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เราก็จะมา สอนวิธีการนำไปใช้นะคะ วิธีการนำไปใช้ใน composition อื่นนะคะ ก็ทำการสร้าง composition มาอีกหนึ่ง composition นะคะ จะคลิกขวาตรง panel ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปตรงแถบเมนูก็ได้นะคะ composition นะคะ แล้วก็ new composition เหมือนเดิมค่ะ ก็อาจจะตั้งชื่อก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเวลานะคะ ว่าจะใช้กี่เฟรมนะคะ หรือกี่นาที กี่วินาที กี่นาที หรือว่าชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นห้านาที ห้าวินาทีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ อ่ะ วิธีการนำน้องมาใช้นะคะ ก็คือให้เราเนี่ย ดึง composition ที่เราทำการวาดน้องไว้นะคะ สร้างน้องไว้ก็คือในคอมหนึ่งนะคะ ก็ลากลงมาแบบนี้ นะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าตัวละครของน้องเนี่ยไม่เต็ม composition ถ้าเรากด space bar ใช่ไหม มันจะหายไปนะคะ มันจะไม่ครบ ห้า นาทีนะคะ วิธีการต่อนะคะ ให้ยาวขึ้นนะคะ ให้เรานะคะทำการ คลิกที่ composition น้องนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ หาคำว่า time time ที่แปลว่าเวลานะคะ แล้วก็ให้ไปที่คำสั่ง enable นะคะ time remapping นะคะ อ่ะ ก็จะมีนะคะ คำสั่งคำว่า time remap ขึ้นมานะคะ ทีนี้ให้เราเอาเมาส์ไปชี้นะคะ ชี้ที่หน้านาฬิกาค่ะ กด alternate ค้างไว้แล้วคลิกหนึ่งครั้งค่ะ จะมีเป็น แถบไว้สำหรับเขียนโค้ดนะคะ แต่ว่าไม่ยากค่ะ ไม่ต้องเขียนเลยค่ะ โค้ดเขามีให้อยู่แล้วนะคะ ให้เราไปสังเกตปุ่ม play อะค่ะ เหมือนปุ่ม play เล่นเพลงนะคะ คลิกขึ้นมา หาคำว่า property ค่ะ แล้วก็คำสั่ง loop out นะคะ คำสั่ง loop out นะคะ จะไม่ใช้ loop out duration นะคะ ใช้คำว่า loop out เฉยๆนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้คำสั่งมาหลังจากนั้นกด space bar ค่ะ อ่า ทีนี้ด้านหลังสีเหลืองของเราจะสามารถเลื่อนได้ค่ะ อ่า จะเลื่อนได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากไปสุดซอยเลยค่ะ ห้า วินาทีของเรา แล้วลองกด space bar ค่ะ อ่า ตอนนี้ติดปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือน้องมีการกระพริบด้วยนะคะ เรามีวิธีแก้นะคะ ไม่ยากเลย มาดูวิธีการทำกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่ Compo นะคะ หนึ่งของเรานะคะ ตรงนี้ คลิกขวาค่ะ ไปหาคำว่า time เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะใช้คำว่า time reverse layer นะคะ time reverse layer นะคะ คลิกค่ะ หลังจากนั้นจะสังเกตเห็นค่ะ keyframe เนี่ยจะไปอยู่หลังสุดนะคะ แล้วเราลองทำการกด space bar น้องไม่กระพริบแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ตัวละครที่สามารถกระพริบตา แล้วก็พูดได้ด้วยนะคะ ก็เหมาะกับการนำไปใช้งานที่เอาไว้ในการใช้วิดีโอที่ใช้ในการพูดนะคะ หรือว่าบรรยายนะคะ ก็จะได้ตัวการ์ตูนนี้ไปช่วยเพื่อให้สื่อของเรานะคะ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ